พระธาตุล่าหนอง และองค์พญานาคราชผู้พิทักษ์ ณ เมืองหนองคาย มีอีกสถานที่หนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกขานกันมาหลายร้อยปีว่า พระธาตุล่าหนอง หรือที่ผู้คนเรียกอีกนามหนึ่ง พระธาตุกลางน้ำ ที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงซากเจดีย์ที่จมอยู่ในน้ำโขงเท่านั้น แต่เป็นสถานที่สถิตของ พระบรมสารีริกธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ พระธาตุที่บรรจุไว้ด้วยศรัทธา และแรงอธิษฐานจากยุคโบราณกาล การหนึ่ง เมื่อร้อยกว่าปีก่อน พระธาตุองค์นี้ยังตั้งตระหง่านอยู่บนฝั่ง แต่แล้วเหมือนเป็นคราวอาเพศ น้ำโขงกัดเซาะตลิ่ง กลืนเอาพระธาตุลงสู่สายน้ำ หลังจากพระธาตุจมหายไปใต้ผิวน้ำ ไม่มีใครกล้าลงไปแตะต้องสิ่งใดที่อยู่รอบนั้นอีกเลย เพราะผู้คนเชื่อว่าใต้พระธาตุนั้นมีองค์พญานาคราชสถิตอยู่ ท่านมิได้เป็นเพียงผู้เฝ้าพระธาตุ แต่คือผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา และคำสัญญาระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล ชาวบ้านเล่าว่า ยามใดที่มีผู้ลบหลู่ หรือผู้จาไม่ดีต่อพระธาตุ จะเกิดเหตุอาเพศ เรือแตกกลางโขง คลื่นน้ำหมุนวนดูดให้เรือหายไปกับสายน้ำ บางรายเห็นเป็นงูใหญ่ลำตัวเขียวเข้ม ว่ายวนอยู่ใต้ผิวน้ำ แววตาแดงเพลิง มองขึ้นมาอย่างดุดัน และในคืนเพ็ญเดือนสิบสอง หลายคนที่ออกไปกลางน้ำเพื่อทำพิธีบวงสรวง ต่างเล่าตรงกันว่า พวกเขาเห็นแสงทองพุ่งขึ้นจากใต้ผิวน้ำ พร้อมเสียงดังก้องราวกับฟ้าร้อง แต่กลับไม่มีฝน ไม่มีลม มีเพียงกลิ่นหอมของดอกบัวที่ลอยตามน้ำขึ้นมา นั่นคือสัญญาณว่า องค์พญานาคได้ขึ้นมารับเครื่องบวงสรวงแล้ว จนถึงทุกวันนี้ แม้พระธาตุจะจมอยู่ใต้น้ำ แต่ศรัทธาของผู้คนยังไม่เคยจมหาย ทุกปีจะมีการล่องเรือไปกราบไหว้ขอพร ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะในด้านธุรกิจและโชคลาภ และนำเถ้ากระดูกไปลอยอังคาร เพื่อฝากดวงวิญญาณญาติพี่น้องไว้กับพระธาตุ เชื่อว่าผู้ที่ได้ลอยอังคารณที่แห่งนี้ จะได้รับการคุ้มครองจากพระธาตุและพญานาคราช ให้ดวงวิญญาณสงบสุข และเมื่อคลื่นน้ำโขงกระทบฝั่งในยามค่ำ เสียงคลื่นนั้นสำหรับผู้มีศรัทธาแล้ว มันไม่ใช่เพียงเสียงของสายน้ำ แต่คือเสียงขององค์นาคราช ที่ยังเฝ้าพระธาตุองค์นั้นอยู่ ตราบจนสิ้นกาลเวลา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ